ดิฉันนะคะธัญทรน,นิติธานีนะคะ่ะพี่นกนะคะก็เรียนจบปีาโทจากมหิดลคือในแผนเดิมเนี่ยพี่ก็ตั้งใจว่าจะเป็นอาจารย์ในมหาหลัยปรากฏว่าตัวเองโชคดีป่วยเป็นมะเร็งป่วยเป็นมะเร็งพงจมูกนะคะตอนที่รู้ว่าเป็นมะเร็งก็คือว่าโดยโดยรักษาตัวจริงๆพี่เป็นคนที่ลิร์ t พี่จะทำงานพี่จะขอไปลุย คือออกไปทําแต่เช้าก็คือออกไปจถึง,ถ,งถึงพื้นที่นี่ก็น่าจะประมาณตีห้าเสร็จแ,แล้วเวลาพี่พูดเนี่ยพี่จะมีความรู้สึกมีก้อนอะไรไม่รู้มากระจุกพี่ไม่ได้เป็นเหมือนคนอื่นนะคือพี่เป็นมะเร็งโพรงจมกูกปวดศีรษะมากปวดศีรษะมากๆเราก็มองว่าเราเครียดในเรื่องของการทํางานตอนเช้าตื่นขึ้นมาแปลงแปลงฟันพี่จะสุดท้ายพี่จะแปลงลิ้นเพื่อให้เราขากเอาสเลดเอาอะไรออกมาเสร็จแ,แล้วมันมันเริ่มแรกมันก็เป็นสเลดดำๆดำเราก็มองว่า เรามีคําตอบให้ตัวเองว่าเอออาจจะเป็นเพราะเราไปในในหมู่บ้านแล้วมันมีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่ามันกลายเป็นเลือดพอมันเป็นเลือดเนี่ยเรามองว่าเราเป็นทีบออส่งสบูต่ตุ้มส่งส่งเซมหะตรวจสามวานันผลออกมาก็คือเนกาทีไม่เป็นอะไรพอไม่เป็นอะไรเนี่ยเราเริ่มคิดแล้วว่าแสดงว่าเราต้องเป็นอะไรที่มันมากกว่านั้นพอช่วงต่อมาเนี่ยพ่อบ้านมาทักว่าเอ๊ะทำไมทานทานข้าวน้อยลงเราก็บอกว่าเออแปลกเหมือนกับว่าเราเบือ่อ ถึงอาหารที่เราเคยชอบเราก็จะทานได้น้อยลงและช่วงมาน้ําหนักตัวลดพอน้ําหนักตัวลดเนี่ยประกอบกับมีเลือดออกมาเนี่ยพี่คิดแล้วว่าพี่น่าจะไม่ปกติก็เจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งพี่ไม่กลัวนะถ,ถ,ถ,ถ้าพูดถึงคือญาติๆเราทุกคนโทรมาก็คือประมาณร้องไห้แต่ว่าเราเนี่ยเรา,าเออไม่เป็นไรใช่ไมมเป็นไรการป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยคือเป็นโรคพันธุก,กรรม แต่พอมาณนะปัจจุบันเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้เลยว่าคุณก็เป็นมะเร็งได้ใครก็เป็นได้เพราะอะไรคะสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันกระทบกับตัวเราหมดพฤติกรรมการกินเราก็มีเหมือนเดิมแล้วทุกวันนี้เรากินง่ายๆแล้วคุณภาพที่มันออกมาเนี่ยเขาจะทําให้เราดีสักแค่ไหนเราไม่รูเ้เราถึงรู้ว่าการป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยมันใช้จ่ายเยอะมากมันคงเป็นเรื่องที่ลําบาก ก็เริ่มไปเรียนทาแมคโครไบโอติกสเต็ปของการทาแมคโครไบโอติกเนี่ยแมคโครไบโอติกมันจะต่างกับชีวจิตเป็นอาหารสุกสไตล์ผักต้องเป็นผักสุกจะไม่ใช่ผักสดสดแต่เราก็ไม่ได้จ๋าว่าต้องเป็นแมคโครไบโอติกทั้งหมดแล้วก็ทั้งทาชีวจิตเครื่องพลาสติกใช้ไม่ได้เลยของในบ้านโลทิ้งหมดมีการปั่นน้ําผักผลไม้เราเตรียมในเรื่องของอเครื่องปั่นแยกกะอย่างดีมันเหนื่อยกับการที่จะต้องล้าง ล้างมันจะมีฟันเล็กๆล้างนี่ต้องใช้แปรงม่าแปรงเราก็เหนื่อยจากการรักษาเนี่ยคือน้ําหนักลดผอมคือแย่และเราเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแลตัวเองคือเราไม่มีแม่บ้านเราไม่ใช่คุณหนูเราไม่มีคนมาเตรียมหูหาอาหารเนี่ยเราต้องทาเองทุกสเต็ปเอ้เรามาคิดแล้วว่าเราคงจะตายเพราะการดูแลสุขภาพในลักษณะนี้เรา ดูอาหารเสริมดีๆสักตัวหนึ่งก็เลยบังเอิญว่ามีพี่ที่รู้จักกันเข้ามาแนะนำา้วยหอมเบต้าคูแคนในสเต็ปแรกเราเชื่อไหมไม่ได้เชื่อเพราะว่าบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของสารปนเปื้อนในนมมันดังมากเราเห็นเป็นต,ตัวหนังสือเป็นภาษาจีนเนาะเราก็ดแบบูว่าเป็นภาษาจีนเราก็โวยวายแบบเออประมาณว่าทําไมต้องใช้คนที่เขาบอกไม่ใช่นะมันเป็นของญี่ปุ่นเราก็ได้รับความพึงพอใจคือเรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเรานะคะ ปกติคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยผ่านการรักษามาสภาพมันก็จะดูแย่ๆแต่เราใช้ตัวนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราดูดีขึ้นนะคะคือในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราจะไปในทิศทางเดียวโดดๆนะ่ะมันคงไม่ใช่นะคะในความคิดตัวเองเราก็คือเรื่องของรักษาตามคอสของหมอเราก็ใช้นะคะเราก็ยังฟอลโล่หมออยู่ แต่เราใช้ตัวนี้มามาเพิ่มเติมในเรื่องของคุณภาพชีวิตเราสังเกตคือเรื่องผิวพรรณเราดีขึ้นคือต,ตัวเองก็อายุเยอะไหมก็จะซีรีส์5นะคะจะ50ปีอยู่แล้วก็คือตอนนี้ก็คือเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราไปเทียบในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเนี่ยเรากลับจะดูดีในเหตุผลที่พี่บอกว่าพี่โชคดีที่พี่เป็นแมลงคือเราได้ดูแลตัวเองเออแล้วตัวเบต้าฮูแคนของมะฮเนี่ย ในเรื่องของการฟื้นฟูเซลลในทฤษฎีเนี่ยทฤษฎีของการเจ็บป่วยเนี่ยเ,เขาจะบอกว่าถ้าเซล์ลในร่างกายของเรายังเฟชคือเซล์ลเรายังสดยังดูหนุ่มเป็นหนุ่มอยู่เนี่ยโอกาสเราเจ็บป่วยมันก็น้อยลงแต่ถ้าวันใดที่เซล์ลของเราเสื่อมสภาพมันก็จะทําให้เรามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไรก็ได้คือบางคนมีเงินเยอะๆแต่คนสุดท้ายก็หมดอยู่บนเตียงในการดูแลตัวเอง แต่ถ้าวันนี้หันมาดูแลตัวเองโดยการใช้เบต้าคูลแคนของมะโหมันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพวกเรานะคะอ,อในเดือนแรกถามว่าเยอะไหมในเดือนแรกพี่ทานเนี่ยพี่ทานวันละห้าสองเดือนครึ่งแต่ในส่วนของตัวเบต้าคูลแคนพี่มองในเรื่องของว่าหนึ่ง มันทาให้ผิวพรรณเราดีขึ้นเนาะทำให้เราสดชื่นเราไม่ไม,ไม่ไม่เหมือนคนป่วยแล้วเงินเนี่ยก็หายากนะหลายๆคนจะจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องคํานึงถึงเรื่องเงินแต่ทุกคนมักจะลืมเสมอคือลืมเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะคนป่วยมะเร็งสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้นะคะกับการที่คุณตัดสินใจเลือกอาหารเสริมดีๆสักตัวอาหารอาหารเสริมดีเนี่ยมันคงไม่ใช่จากคำบอกเล่าอย่างเดียว ตัวเบต้าคูแคนของมะโ h เนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มาการันตีมันมีเอกสารทางวิชาการตั้งเป็นพันๆชิ้นที่มารับรองว่าเบต้าคูแคนไม่มีแม้แต่หนึ่งชิ้นที่มาโต้แย้งว่าเบต้าคูแคนไม่ดีเพราะว่าสิ่งมีค่าตรงนั้นก็น่าจะเป็นเราที่ที่ยังคงอยู่เนาะการที่เราจะอยู่เนี่ยอยู่แบบไหนอยู่แบบเป็นภาระของคนอื่นแต่ถ้าเราอยู่เราจะสะเต็ปของเราต่อไปเราเป็นคนแก่ แต่เราสามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระกับคนอื่นมันก็น่าจะโอเคกว่าถ้าเงินซื้อสุขภาพได้เรา